ค่ะ โอเคค่ะ ก็มียอดรับมา 5 คนนะคะ เตียง 1 นะคะ ชื่อนางเจนนี่คิมนะคะ อายุ 50 ปีนะ มาด้วย aspirate pneumonia นะคะ underlying เป็น stroke มาก่อนนะ แล้วก็มี treat เป็น ceftriaxone นะคะ เพราะว่ามีเสมหะสีเขียวขุ่นนะคะ ก็เลย suction ไปนะ แล้วก็ได้ไป 4 สายนะ เสมหะเยอะเลยนะคะ แล้วก็เหนียวนะ ดูดยากนิดนึง มีเหนื่อยเล็กน้อยนะตอนดูด เมื่อคืนนะคะหมอมาราวนะ แล้วก็ให้ keep ox sat เป็นมากกว่าเท่ากับ 95 ไปนะคะ
แล้ว ceftri นี่คือครบโดสวันไหนคะ
Ceftri เหรอคะ ครบโดสวันพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็ในเวรนะคะ ฝากดู ox sat ด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เตียง 2 นะคะ เป็นนางมังคุดอายุมังคุดคัดนะ อายุ 75 ปีนะคะ เป็นเคส heart failure นะคะ ในเวรดึกนะคะ vital sign นะคะ ปกติดีนะคะ ไม่มี chest pain นะ ไม่มี tachycardia นะ นอนหลับดี
แล้วยังหายใจเหนื่อยอยู่ไหมคะคนนี้
เรื่องหายใจนะคะ มีหายใจเหนื่อยเล็กน้อยนะคะ แต่ก็คือให้นอนหัวสูงอยู่นะ แล้วก็ vital sign ทุก 4 ชั่วโมงนะคะ เคสนี้ โอเคค่ะ แล้วก็เตียงที่ 3 นะคะ นางลอยอังคารนะ อายุ 45 ปีนะคะ เคสนี้นะคะเป็น end stage นะ renal disease เดิมที IO เคสนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เมื่อคืนเวรดึกนะคะ ออกมาแค่ 50 เองนะ แต่ว่า intake ไปตั้ง 200 เลยนะ หมอฝากดูด้วยนะว่าถ้ามีฉี่หรือว่าอะไรนะ ก็คือให้มี order cath นะคะ แล้วก็เมื่อคืนนะคะ เมื่อวานหมอให้เป็น Lasix ไปโดสหนึ่งนะคะ ในเวรนะ แต่ว่า IO ก็ตามนั้นก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะ ก็คือฝากตามด้วยนะคะเรื่อง IO
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อมังคุดคัดค่ะ
ชื่อมังคุดคันเนาะเดี๋ยววันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้เหนื่อย
เหนื่อยยังเหนื่อยอยู่โอเคก็คือแบบเมื่อคืนนอนหลับไปโอเคไหมหรือว่ายังมีเหนื่อย
นอนไม่ค่อยหลับเหนื่อย
นอนไม่ค่อยหลับโอเค เดี๋ยวพยาบาลขอฟังเสียงปอดหน่อยนะคะ ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวเลิกเสื้อออกนิดนึง หายใจเข้าปกติเลยค่ะ อืม ยังได้ยินเสียงอยู่เนาะโอเคเดี๋ยววันนี้นะคะแพทย์มีเป็นออเดอร์ให้ยาเป็นพวก Lasix เนาะคือยาขับปัสสาวะนั่นเองเดี๋ยวพอให้เนี่ยจะอาการพวกบวมที่ขาอะไรเงี้ยค่ะก็จะลดลงแล้วก็หายใจแบบจะดีขึ้นเนาะเดี๋ยวอาจจะปรับหัวสูงขึ้นนิดนึงเนาะคนไข้โอเคเดี๋ยวพยาบาลไปเตรียมยาก่อนนะคะ โอเคคนไข้คุณมังคุดคะเหนื่อยเป็นไงบ้างคะลดลงบ้างไหมหลังให้ยา
ลดลงค่ะ
ลดลงโอเคเดี๋ยวพยาบาลขอฟังเสียงปอดหน่อยเนาะ ขออนุญาตนะคะ อืมดีขึ้นหลังปรับหัวสูงเมื่อกี้คือหายใจโอเคขึ้นไหมคะ
โอเคค่ะ
ขอตรวจบวมหน่อยนะคนไข้ โอเคบวมลดลงนะคะ มีแบบ นอกจากเหนื่อยยังมีแบบไออะไรงี้ไหมคะคนไข้
ไม่ค่อยไอค่ะ
ไม่ค่อยไอแล้วเนาะโอเคฉี่อะไรอดดีนะคะเดี๋ยวถ้าแบบยังมีอาการเหนื่อยแบบอยู่ๆนอนแล้วเหนื่อยมากขึ้นอะไรอย่างงี้ก็คือให้รีบกดกิ่งเรียกพยาบาลได้เลยเนาะโอเคหรือยังไงคือให้ญาติไปตามได้นะคะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะคนไข้ชื่ออะไรคะ
ชื่อเจนนี่คิมค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้าง
ตอนนี้รู้สึกเหนื่อยมากขึ้นกว่าเมื่อวาน
อ๋อเพลียเหรอคะ
ค่ะรู้สึกเพลียด้วยค่ะ
มีอาการอื่นๆอะไรบ้างไหมคะ
วันนี้มีไอค่ะแต่ว่าไอแบบนี้ปกติอยู่แล้วค่ะ
ยังไอเหมือนเดิมนะโอเคค่ะ
ยังมีเสมหะอะไรอีกไหมคะ
อืมวันนี้ตอนเช้ามีเล็กน้อยค่ะไม่เยอะเท่าไหร่
ดื่มน้ำเยอะไหมเอ่ยเรา
วันนี้ดื่มน้ำไม่เยอะค่ะ
เดี๋ยวให้น้ำไอ้ดื่มน้ำอุ่นเยอะๆนะคะ
โอเคค่ะงั้นคนไข้พักผ่อนนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะสำหรับคนไข้เตียงหนึ่งนะคะ เตียงหนึ่งนะคะคนไข้ชื่อเจนนี่คิมนะก็เป็นโรค pneumonia นะคะวันนี้ขอคนไข้ทำอะไรบ้างคะ
แพทย์นะคะออเดอร์เป็นให้เป็น antibiotic ค่ะ ceftra ค่ะ2 กรัมนะคะแล้วก็ให้เป็นทุก6 ชั่วโมงนะคะแล้วมี chest X-ray ตอนเที่ยงค่ะแล้วก็เดี๋ยวเห็นว่าให้ on เป็น cannula ค่ะในตอนนี้ออกซิเจน95ค่ะ
ค่ะแล้วก็มี record vital sign ทุก4 ชั่วโมงค่ะ
โอเคค่ะโอเคค่ะไปเตียงสองกันเลยนะคะถ้างั้น ค่ะ
อ๋อ
ค่ะสวัสดีค่ะคนไข้ชื่ออะไรคะ
ชื่อมังคุดค่ะ
ชื่อคุณมังคุดทัศน์นะวันนี้อาการเป็นไงบ้างคะ
ก็มีเหนื่อยค่ะ
เหนื่อยมากไหมคะตอนนี้
ตอนนี้เหนื่อยไม่มากค่ะแต่ว่ายังเหนื่อยอยู่
มีอาการอื่นอะไรร่วมอีกไหมคะ
มีขารู้สึกว่าขาบวมบวม
ค่ะบวมๆนะเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะคะ โอเคค่ะค่ะยังดูบวมๆนะเดี๋ยวขอดูอีกข้างหนึงนะคะ โอเคค่ะบวมเล็กน้อยนะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวพยาบาลจะแจ้งคุณหมอให้นะคะเดี๋ยวคนไข้พักผ่อนก่อนนะคะ
เดี๋ยวพี่เวรช่วยเอาหมอนมารองที่ขาให้คนไข้นะคะ
ได้ค่ะ ค่ะค่ะสำหรับคนไข้เตียงสองนะคะชื่อคุณมังคุดพัฒน์นะคะ diag เป็น heart failure นะคะวันนี้คนไข้ทำอะไรบ้างคะน้อง
อย่างนี้ให้ยาลาซีค่ะ60 มิลลิกรัมค่ะแล้วก็เดี๋ยว observe urine ทุก2 ชั่วโมงค่ะ
โอเค
ค่ะ มี record vital sign ทุก1 ชั่วโมง
ค่ะโอเคค่ะแล้วก็อย่าลืม observe heart rate ด้วยนะคะน้องผู้ช่วย
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะต่อไปคนไข้เตียงสามนะ สวัสดีค่ะคนไข้ชื่ออะไรคะ
ดิ ลอยอังคารค่ะ
วันนี้คุณลอยอังคารเป็นไงบ้างคะ
เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยมากไหม
เหนื่อยมากเลยค่ะเมื่อไหร่คุณหมอจะมาคะ
น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะคะคุณหมอเข้ามาตามตารางนะ
แล้วถ้านั่งนี่คือยังเหนื่อยอยู่ไหมเอ่ย
อื
ถ้านั่งก็ยังเหนื่อยเนาะ
ถ้างั้นเดี๋ยวให้น้องผู้ช่วยช่วยไขหัวเตียงให้สูงขึ้นนะ
ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับคนไข้เตียงที่ 3 นะ ชื่อคุณลอยอังคารนะคะ diag เป็น end stage kidney disease นะ วันนี้คนไข้ทำอะไรบ้างคะน้อง
วันนี้ค่ะแลบมีค่า K สูงค่ะอยู่ที่ 5 เลยค่ะคนนี้แล้วก็เดี๋ยวมีให้เป็นส่วน Kalimate ด้วยค่ะแล้วก็ส่วนเรื่องน้ำไตเห็นว่าจะให้เป็นพรุ่งนี้ตอนเที่ยงค่ะคนนี้แล้วก็เดี๋ยวห้ามพยายามอย่าทำหัตถการที่แขนขวานะคะรายนี้แล้วก็เดี๋ยวงดดื่มนมแล้วก็พวกน้ำผลไม้ค่ะคนไข้คะเดี๋ยวพวกน้ำผลไม้นี่คือแบบพยายามอย่าดื่มก่อนนะคะช่วงนี้
ได้ค่ะคุณพยาบาล ค่ะ มี record vital sign ทุก 4 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ตาม IO ทุก 1 ชั่วโมง
โอเคค่ะถ้างั้นเดี๋ยวให้คนไข้นอนพักผ่อนนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะคุณไข้
ค่ะเตียง2นะคะ มังคุดคัดนะคะ เคส 50 ปีนะคะ เป็นเคส CHF นะคะ มาด้วยหายใจเหนื่อยนะคะ นอนราบไม่ได้ค่ะ เท้าบวมสองข้างนะคะ ไม่มีchest pain นะคะ ตอนนี้ก็คือทีให้เป็น Lasix นะคะ แล้วก็ให้ออกซิเจน cannula 3 ลิตร per min ไปนะคะ ก็ตอนเช้านะคะก็คือมาลาก็พบว่ามีเหนื่อยเล็กน้อยนะคะ ก็ตอนนี้ก็ให้เป็นออกซิเจน cannula 3 ลิตร per min อยู่นะคะ
พี่พยาบาลคะIO คนไข้เป็นยังไงบ้างคะ
วันนี้ไม่ค่อยดีแล้วค่ะ1,000กับ200ค่ะอยู่
โอเคคนไข้ยังมีหายใจเหนื่อยอีกไหมคะ เดี๋ยวหมอขอฟังเสียงปอดนิดนึงนะคะ ค่ะปอดก็ยังมีเสียง crepitation อยู่นะคะ เดี๋ยวน้อง intern ช่วยดูเท้าคนไข้หน่อย
ขออนุญาตนะคะ เท้านะคะก็คือบวม2บวกนะคะ ตอนนี้ยังบวมอยู่ค่ะ
โอเค เดี๋ยวนั้นหมอให้เป็น Lasix ไปก่อนนะคะ แล้วก็ยังให้on ออกซิเจนเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เดี๋ยว keep urine นะคะ เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ฝากพี่พยาบาลช่วยดู IO ด้วยนะคะ ถ้ายังไงก็เดี๋ยว notify แพทย์อีกทีนึงค่ะ
โอเคค่ะได้ค่ะหมอเดี๋ยวคนนี้เดี๋ยวเป็นจำกัดน้ำเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ยังดู urine output นะคะทุก2 ชั่วโมงนะคะ
ได้ค่ะ